มาสิมา
ชะเอิงเอยชะเอิงเอย วันนี้เป็นวันเล่านิทานฟังแล้วเบิกบานสนุกกันดีมาเล่านิทานให้น้องพี่นิทานวันนี้สนุกจริงเอ่ยเอ้ย เรื่องเล่านิทานใครไม่สู้ฉันของเขาเรื่องลือกันทั้งเหนือใต้วันนี้รวมกลุ่มกันเนืองนองมีทั้งสังทองจำไว้ไม่ต้องเกรงใจฟังกันเถิดดูแล้วเตลิดกลับบ้านไป เฮชาเฮชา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 น้อยแน่ เมืองสี่แควแห่มังกรพักผ่อนเมืองบรเพชรปลารสเด็ดปากน้ำโพ เป็นถิ่นเกิดของข้าพระเจ้าเด็กชายทศพลจันทคาต เด็กชายสหัสวัฒน์ศรีโสภา เด็กหญิงวิมลสิริศักดิ์ทองและกระผมเด็กชายพงศธร ใยโฉม กราบเรียนท่านคณะกรรมการและผู้รับชมทุกท่านกระผมมาจากโรงเรียนบ้านสัพกาศอำเภอพยุหคีรีจังหวัดนครสวรรค์จะมาเล่าเรื่องสังทองตอนพระสังหนีนางพนุรัตน์ขอเชิญรับชมและรับฟังได้เลยนะครับ กล่าวถึงนางพันธุรัตน์ซึ่งได้นำพระสังมาเลี้ยงจนเติบใหญ่ถึงคราวที่นางชะตาขาดนางรู้สึกรุ่มร้อนกระวนกระวายใจอย่างมากแล้วนางก็ไม่ได้ออกไปไหนเพราะนางมัวแต่เฝ้าดูแลพระสังจึงทำให้นางมีร่างกายที่ซูบผอม นางจึงคิดที่จะออกไปล่าสัตว์ในป่าและกินสัตว์ให้อย่างอิ่มหนำสำราญ นางจึงเรียกลูกมา สังลูกแม่มาห้ามมาหาแม่หน่อยสิลูกสัง เดี๋ยวแม่จะไปป่านะลูกอย่าตกเย็นนะแม่จะกลับมาลูกก็อย่าเล่นซุกซนนะ นี่พวกเธอเหล่าพี่เลี้ยงทั้งหลายพวกเธอดูแลพระสังฉันให้อย่างดีนะอย่าให้เป็นอะไรไปนะ ลูกเดี๋ยวแม่ไปก่อนนะลูก เมื่อนางพันธุรัตน์เข้าป่าไปนางก็กลับร่างเป็นยักษ์และออกจับสัตว์กินอย่างอร่อย แล้วนางก็กินสัตว์อย่างอิ่มหนำสำราญ ฝ่ายพระสังเมื่อรู้ว่าแม่พันธุรัตน์ของตนนั้นเป็นยักษ์ก็นอนไม่หลับกระสับกระส่ายและคิดถึงแม่จันเทวีที่จากมา เมื่อสบโอกาสที่แม่พันธุรัตน์ไปป่า เมื่อพี่เลี้ยงสับพอตกดึกเมื่อพี่เลี้ยงหลับสนิทพระสังจึงย่องย่องลุกจากเตียง เข้าไปชุบตัวที่บ่อทอง จนร่างกายและผิวพรรณกลายเป็นทองคำเหลืองอลาม จากนั้นพระสังก็ย่อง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 มองซ้ายมองขวาไม่เห็นพี่เลี้ยงก็เข้าไปขึ้นไปบนปราสาท แล้วก็สวมใส่รูปเงาะ เกือกแก้วและถือไม้เท้าเตรียมเหาะหนีไป ในขณะนั้นพระสังนึกถึงความรักและความพร่ำสอนของแม่พันธุรัตน์ที่มีต่อตน แม่ ลูกต้องจากแม่ไปแล้วเพราะลูกจำเป็นที่จะต้องไปตามหาแม่แท้จริงของลูกสักวันลูกจะกลับมาตอบแทนพระคุณของแม่ว่าแล้วพระสังก็เหาะขึ้นไปบนท้องฟ้าเดินทางถึง7 วันพระสังรู้สึกเหนื่อยจึงหยุดที่ยอดเขาหลวง ในขณะนั้นนางพันธุรัตน์กลับมา ลูกลูกแม่มาหาแม่หน่อยสิลูกแม่กลับมาแล้วลูกสั่งลูกแม่หายไปไหนเนี่ยลูก นี่พวกเธอพระสังลูกของฉันหายไปไหนเนี่ยฉันมองหาเท่าไหร่ก็ไม่เจอเลยเนี่ย หม่อมฉันก็ไม่รู้ไปคะหม่อมฉันหาจนทั่วเลยไปคะหายังไงก็ไม่เจอแม้แต่เงาก็ไม่มีเลยไปคะ นี่พวกเธอต้องตามหาพระสังฉันให้พบนะถ้าไม่พบแบบพวกเธอเดือดร้อนกันแน่ นี่พวกเหล่าทหารยักษ์ทั้งหลายพวกเจ้าต้องออกตามหาพระสังฉันให้พบถ้าไม่พบพวกเจ้าถูกทำโทษแน่ ว่าแล้วพวกเหล่ายักษ์ก็ออกตามหาพระสัง และเดินทางถึง7 วันจึงผ่านมาที่ยอดเขาหลวง พวกเหล่ายักษ์เห็นชหนุ่มรูปงามนั่งบนภูเขาก็นึกว่าลูกเทวดาจึงผ่านไปโดยไม่สังเกตอะไร ในขณะนั้นนางพันธุรัตน์ผ่านมาเห็นเข้าเห็นหนุ่มรูปงามนะผิวพรรณดีนั่งอยู่บนภูเขาก็รู้ว่าต้องเป็นพระสังแน่แท้นางจึงเรียกลูกให้ลงมา ลูกพระสังลูกแม่แม่มาหาลูกแล้วไงลูกพระสังกลับบ้านกับแม่เถอะนะลูกอย่าจากแม่ไปเลยนะแม่รักลูกนะพระสังลงมาหาแม่เถอะลูกลูกลูกจ๋าลงมาเถอะนะ แม่ไม่กลับไปเถอะเราอยู่ร่วมกันไม่ได้หรอกแม่เป็นยักษ์ฉันเป็นมนุษย์เราอยู่ร่วมกันไม่ได้หรอก อะไรกันล่ะลูกถึงแม่จะเป็นยักษ์แต่แม่ก็รักเจ้านะลูกลูกอ่ะเป็นดวงใจของแม่เลยนะถ้าลูกจากแม่ไปอ่ะแม่จะอยู่กับใครล่ะลูกพระสั่งลูกแม่ ลงมาหาแม่เถอะนะลูกลูกลงมาหาแม่เถอะ แม่ไม่กลับไปเถอะลูกจะไปตามหาแม่ที่แท้จริงของลูก อะไรกันล่ะลูกและนี่ล่ะใครก็แม่ของลูกไงลูกจะไปไหนล่ะลูก ลูกรักของแม่ลงมาเถอะนะลูก ลูกอย่าหนีแม่ไปอย่างนี้เลยแม่จะปวดรวดร้าวใจเหลือเกินลูกลงมาเถอะนะ นางจึงพยายามปีนป่ายขึ้นไปบนเขา แต่นางก็ปีนขึ้นไปไม่ได้ นางจึงพลัดตกลงมา โอ๊ย พระสังลูกจ๋า ลงมาหาแม่เถอะนะลูก แม่เจ็บปวดรวดร้าวใจเหลือเกินลูก ลูก ลงมาเถอะนะ อย่าจากแม่ไปเลยลูก แม่เจ็บปวดรวดร้าวใจเหลือเกิน ถ้าไม่มีลูก แม่ก็อยู่ต่อไปไม่ได้แล้วลูก ลงมาเถอะนะ ลูกรักของแม่ ลงมาเถอะ ลูก ลูกในดวงใจของแม่ แม่รักลูกเหลือเกินลูก ถ้าไม่มีลูกแม่ก็คงอยู่ต่อไปไม่ได้แล้ว นางพยายามเรียกพระสังให้ลงมาอย่างไร แต่พระสังก็ไม่ยอมลงมา ถ้าเป็นอย่างนี้ แม่ก็คงอยู่ต่อไปไม่ได้แล้ว ทรัพย์สมบัติทั้งหมด ลูกเอาไปให้หมดเลย รูปเงาะ เกือกแก้ว ลูกเอาไปเลย แล้วแม่จะไม่ถือสาโกรธลูกเลย แล้วแม่จะเขียนมหาจินดามนต์ไว้ให้ลูก ให้ลูกเอาไว้ใช้ในยามอับจนนะลูก แม่คงอยู่ต่อไปไม่ได้แล้ว มนต์นี้เอาไว้สำหรับเรียกพวกเนื้อ พวกปลา ให้ลูกเอาไว้ใช้ในยามอับจนนะลูก แม่เจ็บปวดรวดร้าวใจเหลือเกินลูก พระสังลูกแม่ แม่รักลูกเหลือเกินลูก ลงมาเถอะนะ พระสัง โอ้ยแม่เจ็บปวดเหลือเกินลูกสาวลูกแม่ โอ้ยโอ้ย แม่ แม่ตื่นขึ้นมาสิแม่ แม่ ลูกยังไม่มีโอกาสตอบแทนพระคุณของแม่เลย แม่ตื่นขึ้นมาสิแม่ แม่ นั้นพระสังก็ลงก็ก้มกราบแทบเท้าศพของแม่พันธุรัตน์ แม่จ๋า ถ้าชาติหน้ามีจริง ขอให้เราเกิดเป็นแม่ลูกกันอีก นั้นพระสังจึงให้เหล่าทหารยักษ์นำศพของแม่พันธุรัตน์ไปจัดงานตามพิธีที่เมืองยักษ์ต่อไป จากเรื่องสังทอง ตอนพระสังหนีนางพันธุรัตน์สอนให้เรารู้ว่าความรักของแม่ที่มีต่อลูกเป็นความรักที่บริสุทธิ์และยิ่งใหญ่ เปรียบเสมือนความรักของพ่อหลวงแม่หลวง ซึ่งมีต่อลูกๆประชาชนชาวไทย ฉะนั้นเราควรอยู่ร่วมกันและด้วยความรักและความสามัคคี จะทำให้เราอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขตลอดไป ขอบคุณครับ